สบายดีทุกคน TooktaNoiz มื้อนี้เราก็อยู่ในช่วงเฮ็ดกินเอง และสิ่งที่ตุ๊กตาจะมาเฮ็ดในมื้อนี้ นั่นก็คือยำมะม่วงกุ้งสด พอดีว่าช่วงนี้นอนหน่อยเนาะทุกคนก็เลยอยากกินอีหยังที่มันแซ่บๆ และพอดีก็ไปเจอกุ้งที่ว่ายังเหลืออยู่ในตู้เย็นพอดี โอ้ย ถือว่าเป็นอีหยังที่แบบโชคดีโคตรๆเลย มาเดี๋ยวเรามาเบิ่งส่วนผสมกันก่อนเนาะว่ามีหยังแน่ อันแรกเลยก็จะมีเป็นหมากม่วงแล้วก็หมากแตงเนาะทุกคนหมากแตงนี่คือใครอยากใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้เด้อทุกคน ต่อมาก็จะเป็นกุ้ง แล้วก็จะมีน้ำตาลหมากนาวหมากเผ็ดป่นข้าวคั่ว น้ำปลาหอมแดง แล้วก็โซดาเอาไว้สำหรับดับความคาวของกุ้ง มาเดี๋ยวเรามาเริ่มเฮ็ดกันเลยทุกคน เดี๋ยวก่อนอื่นตุ๊กตาจะเอาโซดาแช่กุ้งก่อนเด้อ มื้อนี้เขาจะเฮ็ดอาหารอยู่หน้าคอม โอเค อันนี้โซดาใส่ลงไปเลยจ้า ว้าว โอเค แล้วก็ปะมันไว้ ต่อไปตุ๊กตาจะทำการปอกเปลือกมะม่วงแล้วก็หมักแตงก่อนเด้อ มีดมา ถงมา ทำการปอกเปลือก เปลือกมะม่วงนี่ลงกุ้งมาละโอเค หลังจากปอกเปลือกแล้วตุ๊กตาจะทำการซับมะม่วง ตุ๊กตามีความรู้สึกว่ามะม่วงนี่มันจะหวาน ซิมแป๊บ โอ้ย ส้ม ความสีเหลืองนี่มันหลอกเฮาทุกคน มันในไทยตุ๊กตาคิดว่ามันหวาน เอ๊ะ บ้ากันนะ ถ้าอันไหนมันตอนใหญ่เฮากะซับให้มันน้อยๆนะจ๊ะ จักนาทีแล้วนี่ 12 นาทีแล้วถ่ายตอนนี้ 12 นาที แต่บ่ฮู้ว่าตัดออกมาสิเหลือส่ำใด ตุ๊กตาคิดว่าตัดออกมานี่ น้อยเดียวแน่นอน มีหมู่ตุ๊กตาหลายคนแน่นอนบอกมาว่าเวลาตุ๊กตาซอยอีหยังหรือแบบเป็นตอนที่ตุ๊กตากำลังใช้มีดหน้าตุ๊กตาจะจริงจังโคตรๆเลย แล้วตุ๊กตาก็ไปเบิ่งคลิปวิดีโอตัวเองกะ แม่นแน่เนาะ เป็นหยังต้องเฮ็ดหน้าจริงจังขนาดนี้ โอเคทุกคน ส่ำนี้น่าจะพอเนาะ ถ้าบ่พอเดี๋ยวเราก็ค่อยตืมใส่ใหม่ เดี๋ยวต่อไปตุ๊กตาจะทำการซอยหอมแดงแล้วก็มะนาวไว้ท่า ทุกคนเดี๋ยวต่อไปตุ๊กตาจะเฮ็ดน้ำยำมันเด้อ ก่อนอื่นเราก็ใส่น้ำปลาลงไป ชวบ อ่ะ ประมาณนี้ก่อน น้ำตาล เดี๋ยวตุ๊กตาจะทำการคนให้น้ำตาลละลายก่อนสักแป๊บหนึ่ง แล้วจากนั้นก็ใส่มะนาวลงไป จืบ จากนั้นตุ๊กตาก็จะใส่หมักม่วงลงไป นี่ ใส่ลงไปเลย ชวบ แล้วก็ใส่หอมแดงลงไปทุกคน ชวิง เพาะเพาะ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วลงไป นี่เด้อ มาเป็นถุงสิเลย <laughs> แล้วก็ใส่หมักเผ็ดป่นลงไปบัดนี้ ชวับ โอ้โห มันก็จะแดงนิดๆ อ่ะ คนจ้า ซิม แต่อยากให้เผ็ดอีกเนาะ ขอเพิ่มหมักเผ็ดเด้อ จากนั้นเอากุ้งของเราลงไปทุกคน นี่เลยกุ้งแซ่โซดาของเรา เอาใส่ลงไปเลย บ่ต้องล้างน้ำเด้อ ชึบ โอ้ย เวฟ เงียบ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็เอาจัดใส่จานโลด พร้อมตัดภาพมาที่หน้า โห แดด รู้สึกว่าแดดส่องหน้าหลายจนคิ้วนี่จางมาแล้วเนาะทุกคน จนบ่เห็นฮอตคิ้วแล้วนี่นะ นี่ทุกคน ตาดา มาเดี๋ยวเรามาซิมกันเลยทุกคน มีความเผ็ดเค็มส้มแซ่บ มาต่อไปเดี๋ยวเรามากินกุ้งของเรานะทุกคนนะ กุ้งนี่แบบ กรุบกรับกรุบกรับเลยทุกคน ถือว่าสุดยอด มาเดี๋ยวมากินกุ้งกับ หมากม่วง นี่เด้อทุกคนกุ้งอยู่ทางหลัง อ๋อ หมักแตงทุกคน จิ้มจิ้มน้ำ สุดยอด โอ้ยสะใจโคตรๆเลย โอ้ เวลากินหมักแตงเย็นๆนี่โคตรฟินเลยทุกคน โอ้ย <laughs> รู้สึกว่าตุ๊กตาจะเห็นมะม่วงตอนใหญ่เกินไป ตักบ่ค่อยขึ้น แต่หมักม่วงนี่คันเฮาเฮ็ดตอนน้อยๆบางๆ มันกลิ่นมันกับบ่ฟินเนาะทุกคน มันแบบมันบ่สะใจอ่ะ มันต้องตอนใหญ่นิดนึง แต่ว่าตอนใหญ่กะ ตักบ่ค่อยขึ้น <laughs> โอ้ย อาหารอยู่คนเดียวเนี่ย คือมันแซ่บอีหลีทุกคน มันจะมีความเผ็ดนิดๆของมะเผ็ดผงอ่ะ คันเอามะเผ็ดเป็นหน่วยมาซอยใส่แห้งสิคักเนาะ โอ้ย กินไปกินมาก็ชิหมดแล้วเด้ แซ่บแฮง อย่าลืมหมักแตงพร้อม หมักแตงคำสุดท้าย ก็จบกันไปแล้วเนาะทุกคนสำหรับยำหมักม่วงกุ้งสด เป็นจังไดมักกันหรือบ่ถ้าผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้ตุกตาได้เด้อมื้อนี้ไปแล้วเด้อทุกคน บ๊ายบายจ้า